6 คืน 7 วันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเรา เขียนโดยนงนาทตอนจบ แบบนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว โอ๊ย ฉันต้องทำตัวยังไงดี ควรโทรหาหวานตอนนี้เพื่อถามหาเหตุผล หรือควรรอให้หวานมีเวลาแล้วโทรหาฉันเอง ทำไมพอเป็นหวานแล้วมันถึงยากไปหมด ถ้าเป็นแฟนคนก่อนๆฉันไม่มีทางมานั่งคิดมากขนาดนี้หรอก สงสัยอะไรก็ถามออกไปตรงๆ หรือฉันจะแคร์หวานมากเกินไป แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ไอ ช่วยแม่ขายโจ๊กเสร็จหรือยัง แค่ได้ฟังเสียงหวานๆของหวาน ฉันก็โล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เสร็จแล้ว ไอกำลังจะทดลองทำไข่กระทะดูอีกรอบ ฉันพยายามตอบด้วยน้ำเสียงสดใส จะขายไข่กระทะจริงๆแล้วสินะ หวานถาม คอยดูนะ ไข่กระทะของไอนี่แหละ จะเลี้ยงหวานได้ ไอไม่ต้องเลี้ยงหวานหรอก ให้หวานเป็นคนเลี้ยงไอเองก็ได้ ไม่เอา เราอย่าเพิ่งเถียงกันเรื่องนี้เลยนะ หวานมีเรื่องจะบอก ฉันตั้งใจฟังคำที่หวานจะพูดอย่างจดจ่อ หวานคงต้องอยู่เคลียร์เรื่องโรงเรียนอีกนานเลย เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงกว่าที่คิด ไอได้เห็นข่าวบ้างหรือเปล่า หวานถาม ยังเลย มีอะไรหรอ หลังจากนั้นหวานก็เล่าให้ฟังว่าผู้บริหารคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณพงษ์ซึ่งถือหุ้นโรงเรียนกวดวิชาของหวานอยู่ด้วย แอบนำเด็กโอลิมปิกคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้เรียนอยู่ที่นั่นมาแอบอ้างเพื่อโปรโมทโรงเรียน ตัวหวานเองยังไม่แน่ใจว่าคุณพงษ์จะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ หวานไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน คงจะต้องอยู่ช่วยคุณพงษ์แก้ปัญหาอีกสักพัก ส่วนเรื่องแยกทางกับเรื่องทรัพย์สิน คงต้องใช้เวลามากอยู่เหมือนกัน กว่าที่จะตกลงกันได้ ระหว่างนี้หวานจะไปนอนค้างที่บ้านพ่อกับแม่ เธอบอกให้ฉันสบายใจได้ น่ารักที่สุดที่รักของไอ ปากหวาน หวานพูดลากเสียงยาวเหมือนจะไม่เชื่อในน้ำคำของฉัน แล้วเท่าที่หวานเคยชิม หวานว่าปากไอ หวานจริงไหมล่ะ ทะลึ่ง หวานดุออกมาเบาๆ เนี่ย ถ้าหวานอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะ ไอจะยื่นปากให้หวานชิม ท้าพิสูจน์กันไปเลยว่าปากของไอหวานจริงหรือเปล่า บ้า คิดถึงไอไหม หวานต้องรีบไปทำงานต่อแล้ว ที่โทรมาก็เพราะเป็นห่วง หวานรู้ว่าไอต้องกำลังคิดมากอยู่แน่ๆ ไม่เอาไม่ให้วาง บอกมาก่อนว่าคิดถึงไอไหม คิดถึง หวานพูดเสียงค่อย แล้วก็วางโทรศัพท์ไป เพียงเท่านี้หัวใจของฉันก็กลับมาพองโตขึ้นอีกครั้ง ฉันพร้อมแล้วสำหรับร้านไข่กระทะและอนาคตข้างหน้าของฉัน หลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ แม่ของฉันหมดไข่ไปเกือบ10 แผง และแล้วในที่สุดฉันก็ได้สูตรไข่กระทะเป็นของตัวเอง ฉันเรียกเมนูเด็ดของฉันว่าไข่กระทะท่องสมุทร เพราะฉันเปลี่ยนจากการใช้กุนเชียงกับหมูยอ มาเป็นปู กุ้ง ปลาหมึก และเบคอน ตามแต่ลูกค้าจะเลือก แถมฉันยังมีมะเขือเทศสดหั่นเป็นลูกเต๋าเพิ่มเข้าไปในกระทะอีกด้วย ไข่2 ใบที่อยู่ในกระทะจะทำให้สุกระดับไหนฉันก็ทำได้ หลังจากทำมาเสร็จร้อนๆ ฉันก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของฉันเพื่อตัดเลี่ยน ลูกค้าหลายคนสั่งปาท่องโก๋ของอายมากินคู่กัน ฉันกล้าพูดได้เลยว่า ไข่กระทะของฉันหน้าตาน่ากินเป็นที่สุด แต่คุณพระในวันแรกที่เปิดขาย ฉันขายได้เพียงแค่9 จานเท่านั้น ใจเย็นๆ แรกๆมันก็อย่างนี้แหละ ลูกค้ายังไม่รู้จัก เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง แม่พูดเพื่อคอยให้กำลังใจฉันอยู่ตลอด ฉันว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับชาวบ้าน แกน่าจะขายนักท่องเที่ยวมากกว่า คงต้องรอเวลาให้เขาบอกกันปากต่อปาก อายเสริมมาอีกคน ฉันพยักหน้ารับคำแนะนำของแม่กับอาย พร้อมกับร้องเพลงพี่อ้อมสุนิสาขึ้นมาในใจ เพื่อบอกกับตัวเองว่าอย่ายอมแพ้ แล้วก็ถ่ายรูปไข่กระทะฝีมือแม่ค้าคนใหม่ส่งไปให้หวานดู หลังจากส่งสติกเกอร์ชื่นชมมา 2-3 ตัว หวานก็ส่งข้อความกลับมาว่า บอกหวานได้หรือยังว่าร้านไข่กระทะของไอชื่ออะไร ฉันจึงถ่ายรูปป้ายชื่อร้านชั่วคราวที่พี่เขยช่วยทำให้ส่งไปให้หวานดู หวานใจไข่กระทะ ชื่อน่ารักจัง ไอคิดได้ยังไงเนี่ย ฉันตอบเธอกลับไปว่า ก็ร้านนี้เป็นร้านของหวานซึ่งเป็นหัวใจของไอไง ผ่านไปอีก2 สัปดาห์ ไข่กระทะของฉันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะปังอย่างที่คิด หักลบกลบหนี้แล้วก็เหลือพอให้ฉันใช้จ่ายไปได้ในแต่ละวันเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเพราะว่าฉันไม่ต้องจ่ายค่าเช่าที่ มันก็เลยยังพอเหลือกำไรอยู่บ้าง แต่ถ้ายังไม่ปังอยู่แบบนี้ ฉันคงทนขายไข่กระทะอยู่ไม่ไหว เพราะคงไม่พอจ่ายค่างวดรถ ฉันคงต้องไปหางานทำอย่างที่อายเคยแนะนำ ในระหว่างที่ฉันกำลังนั่งคอตกอยู่ในร้าน ก็มีสายโทรศัพท์จากเพื่อนเก่าดังขึ้น
พี่ไอได้ข่าวว่าพี่อยู่กระบี่เหรอ
นางนุนั่นเองที่โทรเข้ามา ใช่ แกมีอะไรไม่ทราบยะ ฉันแกล้งทำเสียงดัดจริตพูดใส่รุ่นน้องคนสนิท
หนูกับเดอะแก๊งกำลังจะไปเที่ยวกระบี่ พี่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรแนะนำบ้างไหมจ๊ะ
แกมาเลย เดี๋ยวฉันจัดทริปให้ แต่ก่อนอื่นแกต้องมาเยือนร้านหวานใจไข่กระทะของฉันก่อน หลังจากนั้นไม่กี่วัน นุก็พาแก๊งสาวสองบุกมาถึงร้านโจ๊กของแม่ และร้านหวานใจไข่กระทะของฉัน พวกนางชอบโจ๊กของแม่และไข่กระทะของฉันมาก จึงช่วยกันไลฟ์สดรีวิวไข่กระทะให้ฉันอย่างสนุกสนานตามที่ฉันร้องขอ ไม่นึกเลยว่าไลฟ์สดของแก๊งสาวสองรุ่นน้องในวันนั้นจะทำให้ร้านฉันปังถึงขนาดนี้ไม่กี่วันหลังจากนั้นร้านไข่กระทะของฉันก็กลายเป็นที่รู้จักจนนักท่องเที่ยวต้องตามมากินจากยอดขายวันละ10กว่ากระทะตอนนี้กลายเป็นเกือบ100กระทะต่อวันฉันทำแทบไม่ทันจนต้องจ้างแม่บ้านที่ยังว่างงานแถวนั้นให้มาช่วยแม่กับอายรวมถึงพี่เขยและหลานๆดีใจกับฉันมากฉันเองก็ดีใจมากเช่นกันแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยอย่างที่ไม่เคยเหนื่อยเท่านี้มาก่อนแต่ฉันก็มีความสุขที่มองเห็นอนาคตสดใสอยู่รำไรเสียดายก็แต่ตอนนี้ไม่มีหวานอยู่ข้างๆได้แค่โทรไปหาในเวลาว่างเท่านั้นตั้งแต่ร้านไข่กระทะขายดีขึ้นฉันก็แทบจะไม่มีเวลาหวานเองก็เช่นกันเธอคงจะยุ่งมากกับการจัดการธุระต่างๆที่กรุงเทพให้เรียบร้อยวันก่อนหวานเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่และพี่แหววไม่อยากให้หวานเลิกกับคุณพงษ์ก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อยตอนนี้หวานกำลังหาโอกาสบอกกับที่บ้านว่าจะย้ายมาอยู่ที่กระบี่กับฉันแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นบอกกับที่บ้านว่ายังไง ได้ข่าวว่าดังใหญ่แล้วนะร้านหวานใจไข่กระทะของไอเนี่ยหวานโทรมาหาด้วยน้ำเสียงสดใส ใครว่าล่ะร้านหวานใจไข่กระทะของเราต่างหาก ร้านของไอก็เหมือนร้านของหวานไม่ใช่หรอเก่งจังเลยนะแฟนใครก็ไม่รู้นั่นสิแฟนใครนะฉันอยากให้หวานย้ายมาอยู่กับฉันที่นี่เร็วๆจังตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าฉันจะทำให้ร้านไข่กระทะของฉันปังมากขึ้นได้อีกจนฉันสามารถดูแลหวานได้เป็นอย่างดีอายกับแม่ก็อยากให้หวานย้ายมาอยู่กับฉันที่นี่ด้วยเหมือนกันถึงขนาดเร่งให้พี่เขยกั้นห้องให้ฉันกับหวานไวๆแต่ก็คงอีกไม่นานเกินรอฉันเชื่อว่าหวานจะต้องอธิบายให้ที่บ้านเข้าใจได้ว่าทำไมต้องย้ายมาอยู่กับฉันที่กระบี่ ใครโทรมานะเบอร์ไม่คุ้นเลย นั่นไอใช่ไหมเสียงปลายสายฟังดูคุ้นๆใช่ค่ะนั่นใครคะ พี่แหววเอง เพียงแค่ได้ยินชื่อนี้เท่านั้นก็ทำให้ฉันขนลุกขึ้นมาทั้งตัวพี่แหววพี่สาวของหวานคือคนที่เคยทำให้ฉันยอมถอยห่างจากหวานมาแล้วครั้งหนึ่งมาวันนี้พี่แหววจะโทรมาหาฉันเพื่ออะไรกันนะพี่แหววมีอะไรหรือเปล่าคะฉันพูดออกไปด้วยความกังวลใจเป็นที่สุด สัปดาห์ก่อนไอกับหวานไปกระบี่ด้วยกันใช่ไหมพี่แหววพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบไร้อารมณ์ ใช่ค่ะพี่ขอถามอีกครั้งว่าไอกับหวานเป็นอะไรกัน พอได้ยินเพียงเท่านั้นภาพเหตุการณ์ที่ฉันไปหาหวานที่บ้านเพื่อจะสารภาพรักก็โผล่ขึ้นมาในหัวคำถามนี้อีกแล้วผ่านมาตั้งหลายปีพี่สาวของหวานไม่คิดที่จะถามคำถามอื่นบ้างหรือไง ไอว่าเรื่องนี้พี่แหววคุยกับหวานเองน่าจะดีกว่า เพราะฉันไม่อยากปฏิเสธความจริงที่ว่าฉันกับหวานไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันอีกต่อไป และก็คิดว่าคนที่ควรบอกเรื่องนี้กับพี่แหววควรจะเป็นหวานไม่ใช่ฉัน ฉันจึงตอบพี่แหววไปอย่างนั้น ไอตอบพี่มาแบบนี้ แสดงว่าไอกับหวานไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันแล้วใช่ไหม พี่แหววเริ่มใช้เสียงแข็งทำให้ฉันรู้สึกถูกกดดันอย่างบอกไม่ถูก แต่ฉันจะไม่ยอมให้พี่สาวของหวานมาเป็นตัวการทำให้ฉันกับหวานต้องแยกกันอีกแล้ว เพราะฉันในวันนี้ไม่ใช่เด็กกะโหลกกะลาเหมือนในวันนั้น ตอนนี้ฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับหวานแล้ว แล้วถ้าไอไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกับหวานจริงๆ พี่แหววจะมีปัญหาอะไรเหรอคะ ฉันเริ่มทำเสียงแข็งตอบกลับไปบ้าง พี่ขอพูดตรงๆนะ พี่อยากให้ไอคิดให้ดีๆ ว่าตอนนี้ไอกับหวานมีฐานะทางสังคมต่างกันมากขนาดไหน ถ้าหวานทิ้งคุณพงษ์ไปอยู่กับไอ หวานจะถูกคนรอบข้างพูดถึงยังไงบ้าง พ่อกับแม่ของพี่จะรู้สึกยังไง ที่อยู่ๆลูกสาวตัวเองก็ทิ้งสามีที่แสนดี แล้วหนีไปอยู่กับผู้หญิงที่มีแต่ตัวแบบไอ ฉันยอมรับว่าในแวบแรกคำพูดของพี่แหววทำให้ฉันคล้อยตามอยู่เหมือนกัน ฉันเกือบคิดไปเองแล้วว่าฉันจะเป็นตัวสร้างปัญหาให้กับหวาน แต่ฉันก็เตือนตัวเองได้ทันว่าสิ่งที่หวานต้องการในวันนี้ไม่เหมือนวันนั้น ตอนนี้ความสุขของหวานคือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่หวานรัก คนที่เติมความสดใสให้กับใจของหวานได้ และคนคนนั้นก็คือฉัน ส่วนเรื่องฐานะทางสังคมอะไรนั่น มันไม่มีผลกับความสุขของหวานอีกต่อไป พี่แหววรู้ได้ยังไง ว่าคุณพงษ์เขาเป็นสามีที่ดีพอสำหรับหวาน พี่ถามน้องสาวของพี่หรือยังว่าเขาต้องการอยู่กับใคร ในที่สุดฉันก็เก็บอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่ เริ่มขึ้นเสียงกับพี่แหวว แต่ฉันไม่ได้โกรธที่พี่แหววมองว่าฉันมีฐานะทางสังคมด้อยกว่าหวานหรอกนะ ฉันโกรธที่พี่แหววไม่คิดถึงใจหวานบ้างเลยต่างหาก ก็อย่างที่หวานเคยบอก การทำอะไรด้วยอารมณ์ร้อนไม่เคยให้ผลดี หลังจากที่ฉันกับพี่แหววพูดจากระแทกแดกดันกันอยู่สักพัก การสนทนาของเราก็จบลงแบบไม่สวยนัก ส่วนผลลัพธ์ที่ตามมา ก็คือสิ่งที่ฉันพูดกับพี่แหววไปทำให้หวานกับพ่อแม่และพี่สาวต้องทะเลาะกันใหญ่โต ทำไมไอถึงไปบอกพี่แหววว่าเราสองคนคบกันแล้ว หวานโทรมาต่อว่าฉัน พร้อมกับเล่าให้ฉันฟังด้วยน้ำเสียงไม่พอใจแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หวานบอกว่าหลังจากที่พี่แหววเอาเรื่องของเราไปบอกพ่อกับแม่ หวานก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้คบกับฉันอย่างเด็ดขาด เพราะพ่อกับแม่เข้าใจผิด คิดว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้หวานขอเลิกกับคุณพงษ์และไม่ว่าหวานจะพยายามอธิบายให้พ่อกับแม่ฟังอย่างไร พ่อกับแม่ก็ไม่ยอมเข้าใจเลยว่า หวานบอกเลิกกับคุณพงษ์ไปก่อนหน้าที่จะมากระบี่กับฉันแล้ว หวานเคยบอกไอแล้วใช่ไหมว่าอย่าใจร้อน ทำไมไอจะต้องรีบบอกกับพี่แหววด้วยล่ะ ว่าเราคบกันแล้ว ไอก็แค่รอหวานอีกหน่อยไม่ได้หรอ ถ้าปล่อยให้หวานเป็นคนบอกเรื่องไอกับที่บ้านเอง พ่อกับแม่ก็จะไม่โกรธมากขนาดนี้ หวานบ่นฉันออกมาเป็นชุด ฉันรู้สึกน้อยใจที่หวานไม่ฟังเหตุผลอะไรจากฉันบ้างเลย อยู่ๆก็โทรมาต่อว่ากันยกใหญ่ ฉันจึงตอบหวานไปเสียงดังอย่างไม่ค่อยพอใจนัก ไอไม่ได้บอกสักหน่อย แต่พี่แหววก็โทรมาคาดคั้น ไอก็แค่ถามเขากลับไปว่า แล้วถ้าไอไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกับหวานจริงๆ พี่แหววจะมีปัญหาอะไรเหรอคะ ไอพูดแค่นี้จริงๆ ก็ไอตอบไปแบบนี้ไง พี่แหววก็ถึงกล้าไปพูดกับพ่อแม่ว่าเราคบกัน หวานเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไอใจเย็นๆ หวานทะเลาะกับพ่อแม่รุนแรงแบบนี้แล้ว จะให้หวานย้ายไปอยู่กับไอที่กระบี่ได้ยังไง หวานพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา จนฉันอดคิดไม่ได้ว่า หวานคงไม่อยากย้ายมาอยู่กับฉันแล้ว ถ้างั้นก็แล้วแต่หวาน อยากมาก็มา แต่ถ้าไม่อยากมาไอก็ไม่ฝืนใจ หวานจะอยู่ที่ไหนก็เอาที่หวานสบายใจแล้วกัน ฉันประชดออกไปเสียงดัง ได้ งั้นแค่นี้นะ หวานตอบกลับมาสั้นๆด้วยความโมโห หลังจากนั้นหวานก็ไม่ติดต่อฉันมาอีกเลย ผ่านมาตั้ง2 วันเต็มๆแล้ว แม้แต่ข้อความก็ไม่มี หลังจากเก็บร้านหวานใจไข่กระทะของฉันเสร็จ ฉันก็ได้แต่นั่งจับเจ่าเฝ้าโทรศัพท์มือถือ อายคงสังเกตเห็นว่าฉันเป็นแบบนี้มา2 วันแล้ว เลยพูดกับฉันว่า อยากคุยก็โทรไปสิ แกจะมานั่งจ้องมือถืออยู่ทำไม แต่ฉันยังคงจ้องมือถืออยู่อย่างสิ้นหวัง ไม่กล้าโทรไปหาหวาน เพราะกลัวว่าหวานจะบอกกับฉันว่าไม่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นี่แล้ว อายเห็นฉันทำหน้าสังกะตายแบบนั้น เลยพูดขึ้นเสียงดังมาอีกรอบ ทำเป็นไม่อยากโทร ระวังเขากลับไปคืนดีกับผัว และน้ำตาจะเช็ดหัวเข่านะเว้ย เออ โทรก็โทรวะ พูดแล้วฉันก็ค่อยๆหยิบมือถือขึ้นมากดโทรออกไปหาหวาน แล้วเสียงที่ได้ยินก็คือ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ โอ๊ย ฉันจะบ้าตาย ที่มัวแต่รีรออยู่เป็นวันๆ แทนที่จะรีบโทรไปเคลียร์กับหวานตั้งแต่วันนั้นเลย แล้วดูสิ โทรไปตอนนี้ก็ดันติดต่อหวานไม่ได้ ฉันลองกดโทรหาหวานซ้ำๆอยู่นับ10 ครั้ง ก็ได้ยินแต่ข้อความตอบรับอัตโนมัติตามเดิม หวานไปไหน ทำอะไรอยู่นะ ทำไมไม่เห็นใจกันบ้างเลย คนที่รออยู่ทางนี้คิดถึงจนใจจะขาดอยู่แล้ว ฉันทนรออยู่เฉยๆต่อไปอีกไม่ได้ จึงตัดสินใจจะบินไปหาหวานที่กรุงเทพ แต่อายห้ามเอาไว้ อายบอกว่าฉันควรปล่อยให้หวานมีเวลาส่วนตัวเพื่อคิด ฉันจึงคว้ากุญแจรถออกมาอย่างไร้จุดหมาย หลังจากขับรถเล่นวนไปวนมาอยู่3 รอบ ฉันก็ขับมาจอดอยู่ที่ลานปูดำ สถานที่ที่ทำให้ฉันอดคิดถึงหวานไม่ได้ คิดถึงวันที่ฉันสารภาพรักกับหวาน คิดถึงตอนที่หวานสารภาพรักกับฉัน คิดถึงช่วงเวลาไม่กี่วันของเราที่กระบี่ เลยไปจนถึงช่วงเวลาทั้งชีวิตที่เราเคยใช้มาด้วยกัน ตอนนี้หวานกำลังทำอะไรอยู่นะ กำลังคิดถึงฉัน เหมือนอย่างที่ฉันกำลังคิดถึงหวานอยู่หรือเปล่า ในระหว่างที่ฉันกำลังเดินก้าวไปอย่างช้าๆ พร้อมทอดสายตาไปยังเขาสองลูกที่ขนาบอยู่ทั้งสองข้างของแม่น้ำกระบี่ อยู่ๆก็มีมือเรียวนุ่มของใครคนหนึ่ง สอดประสานเข้ามาที่มือของฉัน ขอเดินเล่นด้วยคนได้ไหมคะ ทันทีที่ได้ยินเสียงแค่เพียงแวบเดียวเท่านั้น ฉันก็รู้แล้วว่าเจ้าของมือเรียวนุ่มนั้นคือใคร ฉันรีบหันหลังกลับมามองหน้าเธอให้เต็มตา ฉันรู้สึกดีใจจนพูดอะไรไม่ออก ดีใจจนน้ำตารื้น ไม่นึกเลยว่าหวานจะกลับมาหาฉันจริงๆ หวานเอื้อมมือเรียวสวยของเธอมาเช็ดน้ำตาให้กับฉัน แล้วพูดขึ้นว่า
ร้องไห้ทำไม เสียใจที่หวานกลับมาที่นี่หรอ
ฉันเอาแต่ส่ายหน้า เพราะยังพูดอะไรไม่ออกสักคำ ได้แต่ส่งยิ้มน้อยๆไปให้เธอ
แต่ถึงไอจะเสียใจที่หวานกลับมา หวานก็ไม่ยอมกลับไปหรอก เพราะไอเคยพูดแล้วว่าไอจะดูแลหวาน
ยังไม่ทันที่หวานจะพูดจบ ฉันก็คว้าร่างบางของหวานเข้ามากอด และกำลังจะหอมแก้มเธอฟอดใหญ่
ไอเดี๋ยวคนอื่นเห็น
หวานตีมาที่หลังของฉัน
เห็นกันเยอะๆเลยสิดี คนแถวนี้เขาจะได้รู้กันว่าหวานมีเจ้าของแล้ว
พอพูดจบ ฉันก็ขโมยหอมมาจากเธอได้สำเร็จ หวานเขินอายจนแก้มแดง พอเห็นหวานทำท่าแบบนั้น ฉันก็ยิ่งเอ็นดู อยากจะหอมแก้มเธอไปอีกสักฟอด แต่ก็นึกเกรงใจสายตาคนแถวนั้นขึ้นมา จึงยอมคลายอ้อมกอดออกจากเธอ
ขอบคุณนะที่กลับมาหาไอ ขอบคุณไอเหมือนกันนะที่รอหวาน
เราสองคนจูงมือกันเดินเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อชมพระอาทิตย์ตกทะเลไปด้วยกัน มีลมเย็นๆพัดผ่านมาจากแม่น้ำกระบี่ ฝั่งตรงข้ามมีป่าโกงกางขึ้นอยู่หนาทึบ นานๆทีก็จะมีเรือหางยาวแล่นผ่านหน้าเราไป บรรยากาศของเมืองกระบี่ในเวลานี้ช่างสวยงามจับใจ
ทำไมหวานไม่โทรมาหาไอตั้ง2 วัน ก็หวานโกรธที่ไอทำเป็นพูดเหมือนไม่อยากให้หวานมาอยู่ด้วย แล้วทำไมถึงหายโกรธล่ะ
ฉันถาม แทนที่หวานจะตอบเหตุผลว่าทำไมเธอถึงหายโกรธและกลับมาหาฉันที่นี่ เธอกลับเปิดคลิปในมือถือให้ฉันดู เป็นคลิปที่หวานถ่ายฉันเอาไว้ตอนที่เราขับรถผ่านป่าโอโซน
เรากำลังอยู่ที่ไหนกันคะไอ อยู่ป่าโอโซนจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่นี่อากาศสดชื่นมาก ตอนนี้คุณหวานกำลังหลงเสน่ห์กระบี่เขาให้แล้ว เขาคงไม่กลับไปอยู่กรุงเทพแล้วล่ะค่ะ
หลังจากให้ฉันดูคลิปจบ หวานก็พูดขึ้นว่า
พอเห็นคลิปนี้แล้ว หวานก็ไม่อยากเสียเวลาโกรธไออีกต่อไป เราเสียเวลาไปมากเหลือเกิน กว่าที่จะได้คบกัน ทั้งๆที่ทุกครั้งที่หวานอยู่กับไอ หวานมีแต่ความสุข ไอคือความสดใสในชีวิตของหวาน และหวานก็หลงเสน่ห์ของเมืองกระบี่ เหมือนอย่างที่ไอพูดไว้ในคลิปนี้จริงๆ ถึงพ่อกับแม่และพี่แหววจะว่ายังไงก็ตาม หวานก็อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับไออยู่ดี แล้วหวานไม่กลัวว่าพ่อกับแม่จะเสียใจหรอ
ฉันถามด้วยความเป็นห่วง
ตั้งแต่เด็กหวานไม่เคยทำอะไรให้พ่อกับแม่ต้องหนักใจมาครั้งนี้ก็เช่นกันหวานยืนยันกับท่านไปแล้วว่าหวานตัดสินใจมาแล้วเป็นอย่างดีขอให้ท่านสบายใจ พอท่านใจเย็นลงท่านก็เข้าใจเหตุผลของหวานนะถึงตอนนี้ท่านอาจจะยังรับเรื่องของหวานกับไอไม่ค่อยได้แต่ท่านก็ไม่ได้ห้ามถ้าหวานอยากจะลองทำตามใจตัวเองดู แล้วพี่แหววล่ะ
ฉันถาม
ปล่อยเขาไปเถอะคนนั้นน่ะหวานจนใจ ขอให้พ่อกับแม่เข้าใจหวานก็สบายใจแล้ว แล้ว
ฉันอึกอักอยู่สักพักก่อนจะพูดต่อไปว่า
แล้วคุณพงษ์ล่ะ ในที่สุดหวานก็จับได้ว่าเขานั่นแหละที่เจ้ากี้เจ้าการให้เอาเด็กโอลิมปิกคณิตศาสตร์มาแอบอ้างหวานบอกกับเขาว่าหวานจะไม่ติดใจเอาความเรื่องที่เขาทำผิดต่อโรงเรียนแต่เขาจะต้องยินดีแยกทางกับหวานไม่อย่างนั้นหวานจะแฉเขาทันที โห โหดจัง
ฉันโพล่งออกไปเสียงดัง
ใช่หวานโหดมากถ้าไอดื้อกับหวานแล้วก็ไอโดนหวานจัดการแน่
หวานหัวเราะออกมาเสียงดัง
โอ๊ยไออยากเป็นเด็กดื้อไออยากโดนหวานจัดการ
เราสองคนต่างก็หัวเราะออกมาเสียงดัง มันเป็นเสียงหัวเราะที่ทำให้ฉันนึกถึงสมัยเรียนมัธยมกับหวาน เสียงหัวเราะที่ตรงออกมาจากใจ ไม่ต้องเสแสร้งหรือกลั่นกรองออกมาจากสมอง มวลความสุขของเรากำลังอบอวลไปทั่วทั้งบริเวณ แม้กระทั่งป่าโกงกางยังกลายร่างเป็นสีชมพู
หวานเสียดายไหมที่เราไม่ได้เป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนมัธยม
ฉันถามหวานขึ้นในขณะที่กำลังขับรถพาหวานกลับบ้าน
ไม่หรอกหวานคิดว่าถ้าเราได้คบกันตั้งแต่ตอนนั้นเราคงเลิกกันไปนานแล้ว
ฉันเองก็เห็นด้วยกับหวานและคิดว่ามันดีที่สุดแล้วล่ะที่เราเพิ่งมาคบกันตอนนี้ตอนที่เราต่างก็ได้ลองใช้ชีวิตตามแบบที่ตัวเองเลือกมาแล้วอย่างเต็มที่
ไอก็คิดเหมือนหวานหลังจากที่ชีวิตต้องเจอกับอะไรมาเยอะแยะมันทำให้ไอรู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่รักและเข้าใจกันไอโชคดีจังเลยที่คนคนนั้นของไอเป็นคนคนเดียวกันกับคนที่ไอเคยแอบรักมาตั้งแต่สมัยมัธยม
เมื่อขับรถมาถึงหน้าบ้านฉันก็รั้งหวานไว้ไม่ยอมให้ลงจากรถ
ไอว่าคืนนี้หวานไปนอนที่โรงแรมดีกว่า
ฉันเสนอความคิดเห็น
ทำไมล่ะหวานนึกว่าไออยากจะให้หวานมานอนด้วยกันที่บ้านแม่ซะอีก คือพี่เขยยังกั้นห้องให้ไอไม่เสร็จถ้าหวานนอนที่นี่ปุ้มกับแปมก็ต้องย้ายไปนอนที่ห้องไอ
ฉันอธิบายแบบตะกุกตะกัก
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่นาคืนนั้นก็นอนกันแบบนี้ไม่ใช่หรออันที่จริงให้หลานๆมานอนกับเราด้วยก็ได้นะไม่ได้
ฉันรีบพูดเสียงดังแทรกขึ้นมาทันทีแล้วให้เหตุผลกับหวานต่อไปว่า บ้านของไอเป็นบ้านไม้ใช่เปล่า ไอกลัวว่าคืนนี้ไอกับหวานจะนอนกันเสียงดังจนหลานตื่นนะสิ
พอได้ยินอย่างนั้นหวานก็รู้ทัน จึงตีหลังของฉันดังเพี้ย แล้วพูดขึ้นว่า
คนอะไรทะลึ่งตั้งแต่เด็กจนโต
ฉันรีบเอาริมฝีปากตัวเองมาประกบริมฝีปากบางของหวานไว้ ไม่ยอมเปิดโอกาสให้หวานได้บ่นฉันอีกสักคำ จากนี้ไปถ้าหวานตั้งท่าจะบ่นฉันเหมือนครูฝ่ายปกครองขึ้นมาเมื่อไหร่ ฉันคงต้องใช้วิธีนี้แหละจัดการกับเธอ
ว่าไงคะ คืนนี้หวานจะนอนที่ไหน
ฉันถามเธอออกไปอีกครั้ง หลังจากถอนริมฝีปากออกมาแล้ว หวานปลายตามองค้อน แต่ก็อมยิ้มแล้วพูดขึ้นว่า
ตามใจไอก็แล้วกัน
หลังจากนั้นรถของเราก็ค่อยๆเคลื่อนออกไป แต่มันไม่สำคัญหรอกว่าคืนนี้เราจะไปนอนกันที่ไหน สิ่งสำคัญมันอยู่ที่เรากำลังออกเดินทางไปด้วยกันต่างหาก